ยิ่งเวลาถ่ายกับลูกๆนะโอ้โห หน้าเราก็ต้องเป๊ะไหมอะไรเหี่ยวอะไรย่นอะไรเงี้ยมันก็จะเครียดเนาะซีเรียสนะนี่ค่ะคุณแม่สมปองค่ะ สมปองจึงวิวัฒนวงศ์นะคะหกสิบ ต้นต้นสิบหนึ่งค่ะ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้แบบว่าคุณแม่เด็กลง เชื่อในฝีมือคุณหมอค่ะ จะกังวลเรื่องหย่อนคล้อยกระเปาะร่องแก้มเวลาถ่ายรูปไม่มั่นใจอะค่ะ ก็ดูมาหลายที่นะคะ ที่มั่นใจเพราะว่าเป็นโรงพยาบาล แล้วก็มีคุณหมอที่แบบว่าพอจะรู้จักนะคะ ก็ศึกษาดูข้อมูลมั่นใจค่ะ ถ้าพูดถึงทางโรงพยาบาลวันสิรินะคะ คุณแม่ก็เชื่อเรื่องความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมานอนผ่าตัดใหญ่อย่างเงี้ยฟื้นมาก็คงจะแบบปลอดภัยนะคะ คุณแม่ก็เลยมั่นใจที่นี่ค่ะ